สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการแชร์ลิ้งค์ขายสินค้ากันนะคะ ในการแชร์ลิงก์ขายสินค้าเราจะใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นนักธุรกิจเท่านั้นนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เรากดมาที่แอปของเรานะคะ Shopgenix นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่นี่ค่ะ บัญชีค่ะ ตรงนี้นะคะ บัญชีตรงนี้จ้า จากนั้นนะคะ เราก็มาที่ฟันเฟืองนี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเรามาที่การแก้ไขรูปโปรไฟล์ของเราค่ะ ตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาที่ร้านของฉัน เห็นไหมคะ เห็นร้านของฉันไหม นี่เลยนะคะ ร้านของฉันตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยจ้า แล้วเราก็จะเห็นว่าเราสามารถ Copy Link ได้ตรงนี้นะคะ Copy Link ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปวางนะคะ ตาม Facebook ตาม LINE เพื่อน ตามอะไรแล้วแต่ค่ะ เราก็สามารถที่จะวางลิงก์ของเราขายสินค้าในร้านของเราได้เลยค่ะ เวลาที่เพื่อนคลิกไปที่ลิงก์ของเรานะคะ เขาซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่ จากนั้นเงินเราก็จะได้ค่าคอมจากบริษัทเองนะคะ ง่ายๆแค่นี้ทุกคนวิธีคลิกลิงก์ก็คลิกตรงนี้เลยค่ะจิ้มไปเลยนะคะ แล้วก็ไปวางในเฟซหรือที่ไหนก็แล้วแต่ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวพาไปวางลิงก์กันเนาะอย่างนี้ค่ะ สมมติว่าเราจะวางที่ Facebook หรือใน LINE นะคะ เช่นนะคะเลือกขึ้นไปเจอคนนี้นะคะ Copy มาแล้ววางเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ กดวางเลย จากนั้นเพื่อนก็จะคลิกลิงก์ของเราค่ะ ขึ้นมานะคะ จะเป็นสินค้าเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเพื่อนคลิกขึ้นมาเนาะ เห็นไหมคะ สินค้าทั้งหมดมีอะไรบ้างค่ะ เขาก็สามารถหาเลือกซื้อสินค้าของเราได้เลยค่ะ ตามนั้นเลย แล้วก็เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้าพวกนี้จ้า วิธีการง่ายๆแค่นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ